สนับสนุนโดย
วุฒิศักดิ์เพราะความสวยรอไม่ได้
ไงล่ะ
โอ้ย ร้อนมาก
โอ้ยพี่ต่ายเปิดรายการแล้ว คุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ
ร้อนมาก โอ้ยสวัสดีครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตนะครับเนี่ยมัน
เข้าสู่ช่วงเวลาของรายการนัดกับหมออู้ยวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะอากาศมันร้อนจริงๆนะเนี่ยคุณ
ครับ มันเข้าสู่ช่วงหน้าร้อนด้วยครับ ขออนุญาตจริงเลยครับมันไม่ได้แล้วครับพี่ใหม่ครับ
โอ้ยนี่หรูหราเตรียมการคุณเตรียมมาแบบว่าพิเศษมากเลยนะเนี่ยมีทั้ง้น้ำขงน้ำแข็งน้ำเย็นอะไรเนี่ย
โอ ย มันโอ้โหพี่ใหม่ครับมันร้อนมากเลยครับมันก็ต้องอย่างนี้นะครับเรา
นี่ขนาด
ทำงานนะฮะ
หรูหราเป็นคนร่างกายสุขภาพแข็งแรงนี่คุณยังกลัวความร้อนอากาศร้อนแดดร้อนขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ไม่ได้ครับขอโทษทีครับต้องมีทานี่ด้วยครับครีมกันแดดครับ
อะไร อ๋อ
SPF 15 ครับ
<laughs> ของคุณต้องใช้150แล้วล่ะ
ฮะ
<laughs> เพราะว่าเป็นคนดูแลตัวเองดีเอาจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะเวลาที่อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราจะต้องออกไปที่แสงแดดโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณผู้หญิงเนี่ยหน้าเนี่ยต้องโปะเยอะๆเลยนะคะแล้วก็ผิวโอ้โหนี่คุณก็เยอะนะเนี่ยทาเข้าไปอ่ะ
ต้องดูแลสุขภาพ ครับ ต้องทากันแดดไม่ได้ครับ
คุณทำถูกต้องแล้วหรูหรา
ใส่ แว่นป้องกันสายตาฮะ
หรูหราทำถูกต้องแล้วค่ะ
กันแดดนะครับคุณผู้ชมครับ
อ่ะแล้วยังไงเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าความร้อนเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเนี่ยป่วยไข้ไม่สบายได้หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยป้องกันเรื่องของมะเร็งผิวหนังได้ด้วยและพวกครีมกันแดดเนี่ย
โอ้เรื่องจริงนี่อย่าว่าแต่คุณผู้หญิงเลยครับคุณผู้ชายก็ต้องดูแลตัวเองนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยผู้หญิงเขาไม่ได้เห็นว่าเป็นผู้ชายแล้วเขาก็เลือกเป็นแฟนนะครับผู้ชายก็ต้องดูดีนะครับ
อืม อืม ไม่เหรอ
หน้าตาก็ต้องสะอาดสะอ้านหุ่นก็ต้องดูดีไม่ใช่ว่าจะมามีฐานะอย่างเดียวต้องฉลาดมีความรู้ด้วยครับ
<laughs> อ่าฮะ อืม เออน่ะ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 เต็มค่ะนี่ก็ครบเป๊ะอะค่ะที่พูดมาเนี่ยหรูหราเลย <laughs> พอพูดมาเนี่ยทั้งหมดเลยอ้าวใช่ใช่คือวันนี้เราพูดกันถึงเรื่องราวของอากาศที่ร้อนเพราะว่าตอนนี้จริงๆแล้วมันก็มีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะแล้วบ่อยนะบางครั้งเนี่ยนี่ยังไม่ได้ถึงหน้าร้อนเต็มที่เลยนะ
ครับ โอ้โห
ยังดูอากาศแล้วร้อนในขนาดนี้
ปรากฏการณ์เรือนกระจกที่เรียกว่า greenhouse effect เนี่ยครับมันส่งผลกระทบต่อโลกเราเนี่ยอุณหภูมินะฮะลดลงไปแค่1องศาเพิ่มขึ้น1องศาใช่ไหมปรากฏว่าเป็นไงครับโอ้โหอุทกภัยน้ำท่วมอุทกภัยที่เรียกน้ำท่วม
นี่ อือหือ อืมถูก ค่ะ
อัคคีภัยเรียก
ไฟไหม้
รถดับเพลิงดีกว่าพี่ มันจะได้ดับทัน
<laughs>
ไฟไหม้จะมาเรียกอัคคีอะไรเรียกรถดับเพลิงสิครับ
อ้าว โอเคค่ะคุณผู้ชมใหม่พูดถึงเรื่องของความร้อนกันมาตั้งแต่ต้นรายการวันนี้นะคะก็เพื่อจะบอกคุณผู้ชมว่า นะคะในเรื่องของความร้อนที่เราพูดกันเนี่ยดูแต่จะเป็นโทษทั้งนั้นเลยเนาะ
ครับพี่ใหม่
แต่จริงๆแล้วค่ะคุณผู้ชมความร้อนเนี่ยก็มีประโยชน์ด้วยเช่นกันนะคะก็ช่วยกันรักษาอาการ
นี่กำลัง
เจ็บไข้ได้ป่วยของเราได้ด้วย
จะเข้าสกู๊ปดีๆฝากคุณผู้ชมใช่ไหมครับพูดอย่างนี้
ใช่ค่ะคืออยากจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะทำให้คุณผู้ชมได้เห็นตรงนี้เลยจริงๆแล้วอยากจะก่อไฟตรงนี้เราหรูหราขึ้นไปปิ้งปิ้งดูเพราะว่า อันนี้มันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านของเราแล้วส่งกันเข้ามาคุณผู้ชมทำสกู๊ปดีๆแบบนี้นะคะที่คุณผู้ชมใช้ในการรักษาคุณเชื่อไหมว่าการย่างไฟเนี่ยเอาเราไปย่างไฟเนี่ยช่วยรักษาโรคได้
ครับ ผมไม่ใช่หมูหันนะฮะ
นี่แหละเดี๋ยวจะให้ดูจริงๆรักษาโรคนี่หมายถึงว่าอาการที่
จริงเหรอครับ
ปวดเคล็ดขัดยอกหรือว่าอุบัติเหตุมาบวมเต่งอะไรมาเนี่ย
ฮะ ครับ
นอนและย่าง
เฮ้ยโอ้โหอยากชมคุณผู้ชมอยากชมหรือยังครับถ้างั้นไปชมเลยครับ
อ้าวไม่เชื่อใช่ไหม
คุณผู้ชมอาจจะคุ้นเคยกับการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ หรืออาการต่างๆ ที่จะต้องรักษาด้วยการฉีดยา การทานยา หรือการทำกายภาพบำบัด แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่า เราสามารถรักษาอาการเจ็บป่วยได้จากการถูกย่าง ซึ่งวิธีนี้เป็นภูมิปัญญาของจังหวัดมหาสารคามค่ะ
สำหรับคนไข้ที่ประสบอุบัติเหตุนะครับวันนี้ก็จะมานำเสนอการย่างนะครับซึ่งทางภาคอีสานนิยมกันมากเขาเรียกว่าการย่างนะครับ ซึ่งการย่างนะครับจะช่วย สำหรับผู้ที่ประสบอุบัติเหตุนะครับมีอาการปวดบวมของกล้ามเนื้อนะครับหรือว่ามีอาการช้ำ มีอาการตกเลือดนะครับอยู่ในภายในกล้ามเนื้อของร่างกายนะครับ สำหรับผู้ที่ประสบอุบัติเหตุผ่านไปแล้ว 24 ชั่วโมงเราก็สามารถทำการย่างได้นะครับ ซึ่งอุปกรณ์นะครับก็จะมี นะครับอย่างแรกเลยก็คือกาบพับพึงนะครับกาบพับพึงนี่จะช่วยนำความร้อนเข้าสู่ผิวหนังแล้วก็ช่วยในการไหลเวียนของเลือดให้ไหลเวียนสะดวกดีขึ้นนะครับอันที่2นะครับก็คือใบเป้า นะครับใบเป้านี่สรรพคุณก็คือจะช่วยลดอาการปวดนะครับตัวที่3นะครับ ก็คือใบหนาดนะครับใบหนาดนะครับใบหนาดนี่จะช่วยลดอาการอักเสบได้นะครับ หลังจากนะครับ มีอุปกรณ์ในเรื่องของสมุนไพรแล้วนะครับเราก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ ตัวที่จะทำให้เกิดความร้อนนะครับก็คือเตาย่างนะครับเตาย่าง หลังจากที่เราก่อไฟเสร็จแล้วนะครับเราก็จะไว้ใต้เตียงนะครับไว้ใต้เตียงเสร็จแล้วให้คนไข้ที่ประสบอุบัติเหตุนะครับนอนทับลงไปสมุนไพรเชิญคุณตาบุญหนาครับ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ผ้าที่สะอาดหรือผ้าขาวม้าก็ได้นะครับ คลุมไปที่ตัวคนไข้คลุมไปที่ตัวคนไข้ หลังจากคลุมเสร็จแล้วเราก็จับเวลา15 นาทีสำหรับผู้ป่วยที่ไม่มีแผลนะครับสำหรับผู้ป่วยที่มีแผลเราก็จะย่าง10 นาที เช้าแล้วก็เย็นนะครับ สำหรับการย่างนี้ก็จะมีข้อห้ามด้วยสำหรับคนที่เป็นไข้สูงเราก็จะไม่ย่างหรือว่าเป็นมะเร็งหรือว่าเป็นโรคผิวหนังความดันสูงเบาหวานนี้ก็จะไม่ทำการย่างนะครับ
เห็นไหมล่ะคะว่าภูมิปัญญาไทยที่บรรพบุรุษได้คิดค้น ล้วนแต่มีประโยชน์ต่อตัวเรานะคะ สิ่งดีๆที่เราไม่ควรมองข้ามเป็นอย่างยิ่งค่ะ
เป็นไงคุณหรูหรา
โอ้โห สุดยอดเลยครับพี่ใหม่ครับเขาโอ้โหไปนอนกันบนนั้น
มันเหมือนส ปานะเหมือนสปาเอาคือสมุนไพรบ้านเราเนี่ยจะได้เห็นเลยว่าเรามีสมุนไพรที่ดีนะคะใบอะไรนะกุลใบมะขามใบหนาดใบตองนะแล้วก็ให้พวกนี้มันซึมเข้ามาแบบเราอุบัติเหตุช้ำในอะไรเราก็เหมือนกับนอนแล้วก็ให้พวกสมุนไพรมันซึมเข้าร่างกายอย่างนี้
ฮะ ครับ ใบตอง ครับถ้าผมอยู่ตรงนั้นเนี่ยผมจะหาใบบัวบกไปใส่เพิ่มให้เพราะอันนี้แก้ช้ำในโดยเฉพาะเลยนะฮะแต่ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาไทย
แน่ช้ำใน โอเค ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะคะที่จังหวัดมหาสารคามนะคะที่มีคลิปดีๆแบบนี้หมายถึงว่ามีเรื่องราวดีๆแบบนี้แล้วพวกเราก็สามารถจะมาถ่ายทอดแล้วก็แบ่งปันกันวิธีการรักษาแบบนี้ค่ะ
นะครับ ถูกต้องครับแต่วันนี้ครับคุณผู้ชมเปิดมานะครับสำหรับรายการนัดกับหมอทางสถานีด็อกเตอร์ทีวีคุณผู้ชมครับวันนี้ห้ามพลาดเลยสำหรับใครที่เป็นโรคปวดหัวโค้งหัวเข่าอยู่เนี่ยวันนี้เรามีศาสตร์หนึ่งที่จะมาช่วยแก้โรคปวดหัวเข่าได้ครับพี่ใหม่บอกเขาไปเลยครับ
<laughs> ก็คือกัวซาค่ะคุณผู้ชมคะหลายๆเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรายังจำกันได้ว่าเรานำกัวซามารักษาโรคปวดหัวอะไรมีคุณผู้ชมโทรเข้ามามีอีกหลายๆโรคนะคะที่สามารถจะรักษาได้ด้วยศาสตร์นี้เดี๋ยวคุณผู้ชมมาติดตามกันนะคะวันนี้ใครปวดเข่าปวดขารวมไปถึงโรค
ครับ
เบาหวานนี่วันนี้มาดูเลยค่ะว่าเราจะขูดตรงไหนกันเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ
ครับ
สนับสนุนโดย
AJ DVD Home Theater กระหึ่มไม่แพ้ใคร AJ DVD พระเอกตัวจริง
ในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมช่วงที่2นะกับรายการนัดกับหมอนะคะวันอาทิตย์นี้มีเรื่องราวของกัวซาอย่างที่บอกไปแล้วนะคะเป็นศาสตร์ในการรักษาขับพิษออกจากร่างกายได้ทุกโรคค่ะคุณผู้ชม
ครับ ครับ ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับผู้ชมท่านไหนที่ชมอยู่แล้วก็บอกว่าเอ๊ะเหมือนกับจะมีอาการปวดเข่าหรือว่าอาจจะเป็นคุณพ่อ
อ่ะ ค่ะ
คุณแม่นะครับเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยช่องนี้นะครับเปิดรีโมทเสียงดังๆเลยครับ
ตอนนี้เลย
วันนี้ครับผมต้องขอกราบเรียนเชิญนะครับอาจารย์สุจิตราเจริญภัทรเภสัชนะครับแพทย์แผนไทยประจำคลินิกพุทธเวชครับเรียนเชิญครับ
เชิญค่ะ
อาจารย์สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะอาจารย์เข้ามาเลยค่ะดูหลาไปจูงอาจารย์เข้ามา
โอ้อาจารย์ มาทีไรนี่ สดชื่นทุกครั้งเลยนะครับอาจารย์ครับ
นั่นน่ะสิคะเพราะอาจารย์ขูดตัวเองมาแล้วจากบ้านก่อนจะมาออกรายการ
แน่นอนจริงเลย
ขูดประจำขูดประจำ
ไม่มีพิษ
โอ้โห
รักษาตัวเองได้ค่ะ
จริงป่ะครับ
วันนี้ค่ะเราพุ่งหัวเรื่องไปที่ โรคข้อเข่าอักเสบหรือว่าเสื่อมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีหลายๆคนที่เป็นโรคนี้แล้วก็ทุกข์ทรมานก็คือ
ฮิตมากตอนนี้
มันใช่เกาหรือเปล่าฮะ
เออมันคนละโรคกันสาเหตุก็คนละอย่างกันค่ะ
คนละโรคกัน สาเหตุที่ปวดเข่าในส่วนใหญ่มาจากอะไรครับ
การทำงานหนักเกินนอนที่นอนนิ่มเกินนะคะหรือว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่เราคิดว่ามันอาจจะไม่มีผลต่อในอนาคตอย่างเช่นตกเก้าอี้อย่างเงี้ยค่ะหรือว่า
ครับ นิ่มเกิน
อ๋อ
ลื่นล้มนะคะ ยกของหนักข้างเดียว
คือบางคนที่บอกว่าเป็นโรคเข่าเสื่อมแล้วมีเขาบอกว่าอะไรน้ำเอ้ยเขาเรียกอะไรคะที่มันมีหล่อลื่นหัวเข่าเรามัน
น้ำในข้อเข่ามันแห้ง
ฮะ
แห้งไปหายนี่ขูดกัวซาทำช่วย
มันหายไป ทำได้ค่ะทำได้
รักษาให้มันเกิดไอ้พวกนี้เพิ่มขึ้นเหรอคะ
ปวดอยู่เลยหรู
นี่ไงคะ
เนี่ยไปฟาดกับอะไรก็ไม่รู้
เข่านะคะ
ตรงนี้ฮะ
เอาเหรอฮะ
ตรงนี้ช่วงข้าง
เอาเลยงั้นเดี๋ยววันนี้เคสนี้นะคะคุณผู้ชมที่มีอาการปวดหัวเข่าหรือว่ามีโรคเข่าเสื่อมอยู่เดี๋ยวดูอาจารย์จะขูดให้หรูหราเลย
ครับ
นะคะแล้วเราก็ขูดตามแต่เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมที่เพิ่งเปิด ทีวีเข้ามาแล้วก็มาดูรายการนัดกับหมอในวันนี้อาจจะยังไม่รู้จักศาสตร์กัวซานะคะ
ค่ะ
อ่า
กัวซาเนี่ยมันคือการทำยังไงคะคือการรักษายังไงคะ
ใช้อุปกรณ์
ค่ะ
นะคะอุปกรณ์อะไรก็ได้ที่ไม่คม
ค่ะ
ครับ
เช่นเขาเช่นงาเช่น
ครับ
ชามกระเบื้อง
ค่ะ
ตาไก่
ชามกาไก่ช้อนกระเบื้องใช้ขอบมัน
ขอบจาน
จานโทษนะครับถ้าตาไก่หมดเป็นตาเป็ดตาอะไรได้ไหมฮะ
ขอบเรียบ
ตาปลา พอได้
พอได้
อ่า
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
แล้วก็เอามาขูดใช่ไหมคะ
ขูดลงบนผิวที่เป็นผิวปกติผิวปกติหมายความว่าไม่ใช่บาดแผลไม่ใช่ตรงที่ใส่เหล็กใส่น็อตใส่สกรูอันนี้อย่างนั้นไม่ได้นะคะผิวปกติ
ครับ
คือโรคที่ไม
ไม่มี่เชื้อโรค
ได้มีเชื้อโรคนะคะจะรักษาได้ไม่ใช่อุบัติเหตุแล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณผู้ชมจำได้ไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของปวดศีรษะไมเกรนต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมก็โทรศัพท์เข้ามามากมาย
ไม่ใช่อุบัติเหตุ ค่ะ สนใจกันมากเลยค่ะ
เดี๋ยววันนี้ก็ได้ทุกโรคเหมือนกันถ้าอยากจะถามอาจารย์นะคะหมายเลขโทรศัพท์ของเรา
ค่ะ
024033456 นะคะ
ใช่แล้วครับตอนนี้มีสายเข้ามา
เอามีสายเลยเหรอคะ
ชื่ออะไรฮะ กดชะนีหรือว่าอะไรฮะดั
คุณ ดัชนี
ด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
ดารณีค่ะ
อ๋อคุณดารณ
ดารณีค่ะ
ดารีณีนะครับ
ค่ะ
ขออภัยขออภัย
ค่ะเป็นแฟน
ครับ
ค่ะ
ประจำค่ะ
เป็นแฟน
ดีใจ
จะดู
ประจำ
จังเลย
ทุกวันเลยค่ะ
ดูทุกวันโอ้ย
ขอบคุณค่ะ ดีไหมคะเอางี้รายการพอเป็นไงบ้างคะดูแล้วชอบไหมคะ
ค่ะ ชอบมากเลยค่ะได้ความรู้ได้ใช้กับตัวเองนะคะ
เยี่ยม
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
คือว่าได้ดูแลตัวเองดีขึ้นนะคะ
มี ดีมากครับ
ค่ะ
ดีเราเป็นกำลังใจให้เราไม่อยากให้คุณละเลยสุขภาพร่างกายนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
แล้ว
อ้าว
คุณดารณีมีพิธีกรในดวงใจไหมฮะ
อ่า
<laughs>
ห้ามบอกว่าชอบทุกคนยกเว้นหรูหรานะครับ
ชอบทุกคนจริงๆค่ะ
กำลังจะตอบอย่างนั้นพอดี
อ้าวคุณดารณีวันนี้มีปัญหาอะไรคะ
ปวดเข่านะคะมันจะตึงๆตรงขานะคะ
อ๋อ
ปวดเข่าเลย วันนี้ดูศาสตร์
ค่ะ
เป๊ะ
กัวซาเป๊ะเลยนะคะเดี๋ยวดู
ค่ะ
อาจารย์จะขูดให้หรูหรานะคะเอาคุณหรูหราคุณเตรียมตัวได้ไหม
คุณรู้ค่ะค่ะ
ได้ครับเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวเราจะบอก ว่าจะต้องขูดตรงไหนตำแหน่งไหนบริเวณใด
ตำแหน่งใดบ้างขูดอย่างไรให้หายจริงนะคะ
ผมขออนุญาตแปลงร่างแป๊บหนึ่งนะครับ
นะคะ ไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไรก่อนอยู่หรือเปล่าคะคุณดารณีเกี่ยวกับเรื่องหัวเข่า
จากสาเหตุ
ก็
ค่ะ
ไม่มีอุบัติเหตุอะไรค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คล้ายๆว่าค้าขายนะคะยืนนาน
ยืนนาน
ค่ะยืนนานยกของหนักน้ำหนักเกินนะคะใช่หมดเลย
ๆพอยืนนานค่ะ ไม่เกินค่ะน้ำหนัก
น้ำหนัก
50ธรรมดาค่ะ
อ๋อไม่เกินเท่าไหร่
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ยกของหนักก็ใช่
ยกของหนักยืนทั้งวันหมายว่าแขนซ้ายเป็นสองข้างหรือข้างเดียวคะ
ก็ เป็นข้างเดียวข้างซ้ายนะคะ
ไปทิ้งน้ำหนักเยอะหรือไง
ค่ะ เป็นตะคริวที่น่องไหมคะ
ค่ะค่ะเป็นค่ะ
เป็นด้วย
ค่ะ เริ่มจะมีปัญหาหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเริ่มนะคะ
หมอนรองกระดูกข้างหลังเนี่ยเหรอคะ
ค่ะ
ข้างหลังเนี่ยค่ะ